สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับช่อง moodang 11 วันนี้ชวนเพื่อนๆมาจัดสวนถาดพืชอวบน้ำกระบองเพชรกันค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง เราจะใช้พืชอวบน้ำชนิดต่างๆตามชอบเลยค่ะ แล้วก็มีฟิกัวตัวเล็กๆอันนี้อยากนำเสนอมากเลย เราทำเองนะคะ อันนี้ปั้นเองเลย ต่อไปก็จะมีหินค่ะ ถาดนะคะที่จะขาดไม่ได้เลย ใยมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นดินที่ใช้ปลูกค่ะ อันดับแรกเราก็จะใส่หินลงไปรองก่อนนะคะ เพราะว่าถาดเราไม่มีรูค่ะ แล้วก็ตามด้วยต้นไม้ต่างๆนะคะ จากนั้นโรยหินปิดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้ก็จากไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ